ของแผ่นดินบ้านบางนุ้ย จังหวัดกระบี่ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดอนมะขาม จังหวัดกาญจนบุรี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านเมย จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโพพัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองแวงเรือ จังหวัดขอนแก่น คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านหัวเขา จังหวัดจันทบุรี กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปลายคลองสิบแปด จังหวัดฉะเชิงเทรา กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองเกต จังหวัดชลบุรี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่ากระยาง จังหวัดชัยนาท คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านเหมือนแอ จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองกรุด จังหวัดชุมพร ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านเวียงทอง จังหวัดเชียงราย ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกเสือ จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านต้นปรง จังหวัดตรัง กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมุมสงบ จังหวัดตราด กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโป่งแค จังหวัดตาก กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่ามะเฟือง จังหวัดนครนายก ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านคันบึง จังหวัดนครปฐม ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านนาคอย จังหวัดนครพนม คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนาโหนด จังหวัดนครศรีธรรมราช กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านภูนิมิตร จังหวัดนครสวรรค์ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางรักน้อย จังหวัดนนทบุรี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกตีเต จังหวัดนราธิวาส กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหัวนา จังหวัดน่าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านม่วงเจริญ จังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านโนนเค็ง จังหวัดบึงกาฬ กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านศรีคัคนาง จังหวัดปทุมธานี กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลคลองวาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านโนน จังหวัดปราจีนบุรี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านลานควาย จังหวัดปัตตานี คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านบึงวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทุ่ง จังหวัดพะเยา กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตวิถีชีวิตอิสลามบ้านคลองบอน จังหวัดพังงา กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองหนุน จังหวัดพัทลุง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านเนินหัวโล้ จังหวัดพิจิตร กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดงจันทร์ จังหวัดพิษณุโลก กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคอละออม จังหวัดเพชรบุรี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านยาวี จังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านวังหลวง จังหวัดแพร่ คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน กลุ่มสตรีบางหวาน จังหวัดภูเก็ต กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนาโพ จังหวัดมหาสารคาม กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสมสะอาด จังหวัดมุกดาหาร กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านห้วยแก้ว จังหวัดแม่ฮ่องสอน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคำกลาง จังหวัดยโสธร กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหัวควร จังหวัดยะลา กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองแวงใหญ่ จังหวัดร้อยเอ็ด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไร่ใน จังหวัดระนอง